สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Trading Corner Thailand นะครับ พบกับผมอีกแล้วนุชนะครับ ก็อย่างเช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำนะครับและให้ความรู้เกี่ยวกับการเทรดใน iqoption นะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นจนคุณเทรดเป็นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมได้ทิ้งท้ายไว้คลิปก่อนหน้านะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำนะครับ ให้รู้จักวิธีการเทรด forex นะครับด้วย Margin นั่นเองระบบ Margin มันคืออะไร แล้วก็มันเทรดยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนโอเค ก็วันนี้เนี่ยนะครับผมจะมาพูดถึงระบบการเทรดแบบ Margin นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยที่เคยเทรด Forex กันมาแล้วนะครับ ในระบบ MetaTrader เนี่ยนะครับ ก็น่าจะคุ้นเคยนะครับ ระบบ Margin นี้ดีนะครับ เพราะว่ามันจะคล้ายกันเลยนะครับ มันจะมีรูปแบบที่ไม่ต่างกันเลยนะฮะ ก็จะคล้ายกันนะครับ จะมีการออกล็อตนะครับ จะมีการ ออกออเดอร์คล้ายๆกันเลยนะครับ ไม่มีอะไรที่ต่างกันมากเท่าไหร่นะครับก็ซึ่งใน iqoption เนี่ยครับเขาก็พัฒนาตรงนี้มาด้วยนะครับ ก็ทำให้คนที่เคยเทรดใน MetaTrader 4 หรือ 5 เนี่ยนะครับ ก็จะมีความคุ้นเคยกับตรงนี้ดีนะครับ โอเค ไม่รอช้านะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยครับว่ามันคืออะไรนะครับ มันเทรดยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันในแพลตฟอร์มกันเลยครับ ก็เปิดแพลตฟอร์มขึ้นมานะครับ ก็ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นการเทรด forex แบบปกติอย่างที่ผมได้อธิบายไปก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ คลิปก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือการเทรด forex แบบปกติใช่ไหมครับ ซึ่งการเทรดแบบ Margin เนี่ยนะครับเราสามารถตั้งค่าได้ตรงนี้ครับ คลิกที่ตั้งค่านะครับ โอเค แล้วก็มาที่การซื้อขายนะครับ มาที่การซื้อขายโอเค แล้วก็กดตรงนี้ครับการเทรดแบบ Margin นั่นเอง คลิกเข้าไปเลยครับ โอเค ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีวิดีโออธิบายสั้นๆอยู่นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับสำหรับใครที่แบบยังไม่เข้าใจนะครับ หรือว่ายังไม่ get นะครับว่า Margin คืออะไรนะครับ หรือ Forex คืออะไรนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูวิดีโอเบื้องต้นตรงนี้ได้นะครับ ก่อนที่จะเทรดนะครับ โอเค แต่ผมจะข้ามไปนะ โอเค ก็ระบบ Margin เนี่ยนะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับ ก็จะมีจำนวนล็อตนะครับล็อตเนี่ยจะมีให้เราเลือกเลยนะฮะซึ่ง ผมว่าคนที่เคยเทรด MetaTrader เนี่ยจะคุ้นเคยกันดีเลยแหละใช่ไหมครับว่ามันล็อตเนี่ยมันยังไงบ้างนะฮะแล้วก็อันนี้เป็นค่า pip นะครับ สมมุติว่า ผมเนี่ยจะเลือกอยู่ที่ 0.2 เห็นไหมครับ ค่า pip เนี่ยจะมากขึ้นนะฮะค่า pip ต่อ 1 pip เนี่ยจะมากขึ้นนะฮะแล้วก็ Margin นะครับก็คือ Margin เนี่ยก็คือเงินขั้นต่ำนะครับที่เราต้องมีในการเทรด ครั้งนี้นะฮะอย่างเช่นว่าตอนนี้เนี่ย Margin 48.6 นะฮะผมจะออกออเดอร์นะฮะเป็นตอนนี้นะฮะเดี๋ยวดูเงินตรงนี้นะครับของผมตอนนี้อยู่ที่ 4387 นะครับ ผมจะกดซื้อนะครับปึ๊บ เห็นไหมครับว่าออเดอร์ของผมเนี่ยก็จะออกไปนะฮะออกไปแล้ว30กว่าดอลลาร์นะครับซึ่งเราสามารถดูได้ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับเราสามารถดูได้ตรงนี้นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้เนี่ยขาดทุนเป็นเท่าไหร่นะครับแล้วก็กำไรเท่าไหร่นะฮะก็ดูตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ คล้ายกันเลยนะฮะคล้ายกับไอตัว Meta Trader เลยใช่ไหมฮะคุ้นๆเลยใช่ไหมครับเนี่ยโอเคนะฮะก็สมมุติว่าผมจะเพิ่มตัวล็อตนะฮะเป็น5เป็น 0.5 ล็อตนะครับ โอเคก็แสดงว่า margin ที่ผมต้องมีขั้นต่ำเลยนะฮะก็คือ121ดอลลาร์นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะผมจะเปิดให้ดู ปึ๊บเห็นไหมครับว่ามันลดไปแล้ว100กว่าดอลลาร์นะครับซึ่ง ตรงนี้เนี่ยนะครับวิธีการเทรดแบบ Margin เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันกับวิธีการเทรดแบบปกตินะครับของใน iqoption นะครับเพราะว่าถ้าใน iqoption เนี่ยเขาจะมีตัวเลือกให้ใช่ไหมครับว่าจะให้เราเนี่ยเลือกว่าจะ รักษาตำแหน่งนี้ไว้หรือไม่นะครับหรือจะให้ปิดตัวหรือว่าจะให้แบบ trailing อะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยนะครับจะไม่มีการรักษาหมายถึงว่าจะไม่มีตัวเลือกให้เราเลือกนะครับว่าจะแบบกดรักษาตำแหน่งไว้หรือเปล่านะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะอิงตามเงินในบัญชีของเราเลยนะครับก็ถ้าเกิดว่า เงินของเราเนี่ยนะฮะยิ่งเราได้กำไรมากเท่าไหร่นะฮะเงินของเราก็จะเพิ่มเพิ่มไปเรื่อยๆนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนะครับขาดทุนไปเรื่อยๆนะฮะเงินของเราที่ลดไปเนี่ยก็จะเป็นเงินในบัญชีของเราเนี่ยแหละครับโอเคประมาณนี้นะฮะ ซึ่งระบบต่างๆพวกนี้เนี่ยนะครับเราก็สามารถเดี๋ยวผมเอานี้ออกก่อนนะ ซึ่งพวกนี้เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะตั้งค่านะครับได้คล้ายๆกันเลยนะครับอันนี้ก็คือ take profit นะครับอยู่ที่เท่าไหร่นะครับกี่ pip นะครับโอเคอันนี้เป็น pip นะค่ามันเป็น pip นะครับ stop loss ที่กี่ pip นะครับแล้วก็ราคาตลาดอันนี้ราคา ตอนนี้นะครับว่าเราจะซื้อที่ราคาเท่าไหร่อะไรพวกนี้นะครับเราก็ตั้งค่าได้นะครับสมมติว่า2 1.2 16แล้วกัน โอเค สร้างคำสั่งล่วงหน้านะฮะอันนี้สร้างคำสั่งล่วงหน้าก็คือ 1.216 ก็คือบริเวณนี้นะครับบริเวณนี้เนี่ยมันก็จะซื้อขึ้นใช่ไหมฮะโอเคปิดไปละ โอเค ประมาณนี้นะครับก็ลักษณะตรงนี้เนี่ยจะคล้ายๆกันนะครับจะไม่มีอะไรต่างกันมากเท่าไหร่นะครับ โอเค แล้วก็เราสามารถเลือกได้นะฮะว่าจะให้ ของเราเนี่ยมีแบบหมดอายุหรือเปล่านะฮะก็จะคล้ายๆกับ binary นะครับที่เราสามารถเลือกเวลาหมดอายุได้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่ามันจะมีเงื่อนไขนะครับว่าแต่ละสินทรัพย์เนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นว่าสินทรัพย์ตัวนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่า leverage จะอยู่ที่1ถึง1ต่อ500เนี่ยนะครับ จะไม่มีตัวเลือกที่เป็น เวลาปิดให้นะครับแต่ว่าถ้าเป็น leverage ที่1ต่อ 1,000เนี่ยนะครับก็จะมีตัวเลือกให้เราได้นะครับโอเคเห็นไหมครับว่ามันเพิ่ม โอเค ก็จะเป็น5นาทีอะไรประมาณนี้นะครับโอเคเราสามารถดูตรงนี้ได้นะครับเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับก็คือวิธีการเทรดแบบ Margin นะครับก็จะมีการ มีความแตกต่างกับระบบการเทรดแบบปกติอยู่นิดหน่อยนั่นเองนะฮะก็ผมว่าเพื่อนๆที่เคยเทรดใน MetaTrader 4 นะครับก็น่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับแต่ว่าสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยเทรด Forex นะครับก็แนะนำนะครับเป็นเทรดแบบรูปแบบปกติก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าอันนั้นเนี่ยมันทำความเข้าใจง่ายกว่าแล้วก็จำกัดความเสี่ยงได้ง่ายกว่านะครับก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยศึกษากันดูนะครับก่อนที่จะลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยก็ควรศึกษากันให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็โอเคครับแค่นี้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็วันนี้เนี่ยนะครับก็จบลงไปแล้วนะฮะก็เป็นการ แนะนำนะครับวิธีการเทรดแบบ Margin นั่นเองนะครับใน Forex ในตลาด Forex นะครับก็เป็นรูปแบบการเทรดอีกรูปแบบหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ อยากเทรดแบบนี้นะครับหรือไม่ถนัดเทรดแบบปกติของ iqoption นั่นเองนะครับก็สามารถที่จะเลือกเป็น Margin ได้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะเข้าใจระบบตัวนี้มากขึ้นนะครับก็ยังไงก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ช่องของผมด้วยนะครับแล้วก็เช่นเคยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยมีคำถามนะครับก็สามารถที่จะทิ้งคำถามได้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะและนี่ก็คือทั้งหมดของ Trading Corner Thailand สำหรับวันนี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ